สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ สวัสดีปีใหม่ทุกคนเนาะวันนี้เรามาเจอกันนะคะ ในวันจันทร์ที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะคะ วันนี้ครูก็มี สาม ข้อที่จะมาบอกคุณว่าวิธีที่จะทำให้คนวิ่งเข้าหาคุณ นะคะ ถ้าเรา รู้เรื่องของ สาม ข้อนี้จะทำให้สิ่งที่ เราเคยคิดว่ามันไม่ใช่ของเราเนาะมันจะกลายเป็นของเราแบบง่ายขึ้นนะคะ อย่างแรกก็คือเมื่อเขาเห็นว่าคุณเติบโตขึ้น อย่างที่สองก็คือเมื่อเขาเห็นว่าคุณดูสวยหล่อขึ้นนั่นเอง อย่างที่สามสุดท้ายนะคะ อย่างที่สามสุดท้ายต้องแบบนี้สามถึงจะสวย อย่างที่สามก็คือเมื่อพวกเขาเห็นว่าคุณมีความสุขอย่างที่สุด ทำไมสามข้อนี้หรือ สามเงื่อนไขนี้ถึงจะทำให้คนเข้ามาหาคุณ หรือว่าทำให้คนวิ่งใช่ว่าวิ่งเข้ามาหาคุณในทันทีครูบอกเลยง่ายๆเนาะเพราะสิ่งเหล่านี้หลายๆคนเขาไม่มีแต่เขาอยากมีคนที่มีสิ่งเหล่านี้อยู่ใกล้ตัว นั่นก็คือใช่ว่านั่นก็คือปัญหานั่นเองเพราะบางครั้งเราเป็นคนที่ไม่ได้มีความสุขแต่อยากให้คนที่เขา อารมณ์ดีมีความสุขเข้ามาในชีวิตหรือว่าเป็นคนที่อยู่หลายรอบตัวเราเพราะเขามีความสุขก็จะทำให้เราพอมีความสุขไปด้วยนะคะ ทีนี้มาดูว่า อย่างข้อที่หนึ่ง เนาะเราจะเป็นคนแบบนี้ได้อย่างไรเมื่อพวกเขาเห็นว่าคุณเติบโตขึ้นเติบโตในที่นี้หมายถึงว่าในชีวิตปกตินะคะในชีวิตประจำวันธรรมดาเราด้วยในเรื่องของหน้าที่การงานด้วยการเติบโตขึ้นอย่างเช่นการทำงานคือคุณ มีความเป็นมืออาชีพมากขึ้นคุณทำงานเก่งขึ้นตำแหน่งหน้าที่ของคุณเติบโตขึ้นนะคะหรือว่าการเลื่อนระดับของคุณมันเพิ่มขึ้นถ้าคนเห็นว่าคุณใช่ว่า เติบโตในสายงาน ถูกไหมคะสมมุติคุณเป็น หัวหน้าเนาะเป็นหัวหน้าในระดับต้น ในระดับกลางหรือเป็นหัวหน้าในระดับสูงคนจะอยากเข้าหาคุณไหมอยากเข้าหาเพราะตำแหน่งงานของคุณที่สูงขึ้นแสดงว่าสายการบังคับบัญชาของคุณมันก็เติบโตขึ้นด้วย ใช่ไหมคะหน้าที่ความรับผิดชอบของเรามันก็เติบโตขึ้นด้วยหลายๆคนแล้วเขาก็อยากมาศึกษาว่าคุณทำยังไงมีวิธีการยังไง มีเส้นทางพัฒนาตัวเองอย่างไรทำให้ตัวเองเป็นคนที่ ใช้คำว่าเติบโตในสายงานนี้นะคะหรือว่าเรื่องในชีวิตประจำวันเนาะชีวิตธรรมดาของเรายกตัวอย่างการเติบโตก็อาจจะเติบโตในเรื่องของความคิด ในเรื่องของอารมณ์ นะคะเติบโตในเรื่องความคิดเราอาจจะอายุน้อยแต่ว่าความคิดเราเป็นผู้ใหญ่ในเรื่องของการรู้จักทำมาหากินรู้จักการพัฒนาตัวเองเพื่อให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีมากขึ้น การศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมในสิ่งที่ มันเอามาทำมาหากินได้นะคะเรียนหนังสือในระบบเราก็เรียนเนาะคุณอาจจะเรียนระดับมหาลัยอยู่แต่ว่าเรียนในเรื่องของทางโลกการทำธุรกิจออนไลน์การทำธุรกิจในยุคปัจจุบันนี้คุณก็เรียนควบคู่ไปด้วยถ้าคนเห็นคุณก็จะรู้สึกว่าเอ้ย ขนาดเรียนหนังสือยังไม่จบก็ยังใช้คำว่า มองไปถึงอนาคตของตัวเองว่า เรา สามารถ ทำงานหาเงินรับผิดชอบตัวเองได้แต่ตอนนี้หรือยัง แล้วก็ใช้คำว่ามันเป็นความเติบโตเนาะเป็นความเติบโตในเรื่องของความคิดเพราะว่าหลายๆคนเขาก็หมายถึงว่ารอให้เรียนจบก่อนค่อยไปหางานทำแต่บางคนก็คือ หาเส้นทางหรือวิธีการในขณะที่ยังเป็นนักศึกษาอยู่ก็มีเยอะแยะมากมายอันนี้ถ้าเพื่อนๆเห็นเนาะเอาใกล้ๆตัวถ้าเพื่อนๆเห็นเพื่อนๆก็รู้สึกว่าเอ้ยเธอทำยังไงอ่ะมีวิธีการยังไงอ่ะมีความคิดยังไงแล้วถ้าคุณพ่อคุณแม่เห็นเนาะเห็นการเติบโตของเราแบบนี้ท่านก็จะให้การสนับสนุนแม้เรายังเรียนไม่จบนะคะแต่ท่านก็จะเป็นผู้ใช้คำว่าลมใต้ปีกคอย support ก็จะเป็นเรื่องของ แนวความคิด เรื่องของเงินทุนหรือแม้กระทั่งเรื่องของการ หาแหล่งการเรียนรู้เพิ่มเติมให้คุณอะได้ไปศึกษาต่อยอดก็ได้เห็นไหมคะอันนี้ เราไม่ได้ทำอะไรนะอันนี้คุณสังเกตดีๆว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ เราพัฒนาตัวเราเองนะแต่คนอื่นที่อยู่รอบข้างเขาจะถูกเราดึงดูดเข้ามาด้วยการที่เราเติบโตในแบบนี้แหละ เพราะหลายๆคนก็คือพยายามวิ่งหาคนอื่นเนาะให้คนอื่นสนใจให้เขาเห็น ให้เขาเห็นคุณค่าของเราเห็นการเติบโตของเราโดยการที่เราไปวิ่งตามคนอื่นน่ะ หมายถึงว่าไปสร้างกระแสให้คนอื่นสนใจเราดึงดูดให้เขาเข้ามาในทางตรงกันข้ามที่ครูบอกคุณก็คือให้เราอยู่ในจุดที่เราเป็นแต่เราพยายามพัฒนาตัวเองนะคะ โดยที่แน่นอนอ่ะเรารู้คนแรกว่าเราเติบโตขึ้นจริงๆชัวร์ๆอันนี้ไม่ต้องการันตีให้ใครเลยเรารู้เลยว่า ความคิดเราเติบโตขึ้นเรามีไอเดียแบบนี้เรามีมุมมองแบบนี้แล้วเราก็พยายามพัฒนาตัวเองแบบนี้เปลี่ยนบุคลิกตัวเองเปลี่ยนลักษณะนิสัยตัวเองเปลี่ยนผลลัพธ์ในชีวิตของตัวเองนะคะโดยไม่ได้สนใจว่าคนอื่นจะเห็นหรือไม่เห็นเขาจะสนใจหรือไม่สนใจสิ่งที่เราโฟกัสก็คือเราโฟกัสเข้ามาที่ตัวเราเองเพื่ออยากที่จะให้ตัวเราเองเติบโตขึ้นให้พัฒนาขึ้น สิ่งเหล่านี้ก็คือมันจะกลายเป็น ใช้คำว่าอะไรนะ เหมือนดอกไม้อะ คุณไม่ได้ต้องการให้ใครมาได้ ชื่นชมว่าคุณเป็นดอกไม้ที่หอมแต่ คุณทำตัวของคุณให้เป็นดอกไม้ที่หอมโดยธรรมชาติพอโดยธรรมชาติคุณหอมแล้วยิ่งคุณเบ่งบานใช่ไหมคะกลิ่นหอมของคุณน่ะมันจะก็จะกระจายออกไปรอบๆเป็นระยะทางใกล้ไกลก็ว่ากันไปเนาะแต่สิ่งที่คนผ่านไปผ่านมาใกล้ๆเราอ่ะเขาจะได้กลิ่นเหมือนกันค่ะเมื่อคุณพัฒนาตัวเองคุณเติบโตขึ้นด้วยตัวคุณเองเนาะ คนที่อยู่รอบๆข้างเขาจะสัมผัสแล้วเขาจะเห็นได้ว่าเอ้ย คุณแบบมีความเปลี่ยนแปลงมากขึ้นคุณมีความก้าวหน้ามากขึ้นคุณเติบโตทั้งเรื่องของร่างกายในเรื่องของความคิดในเรื่องของอารมณ์นะคะในเรื่องของหน้าที่การงาน เขาก็จะรู้สึกว่าคนคนนี้น่าสนใจ คนคนนี้ เป็นที่ใช่ว่า เป็นคนที่น่าเข้าหาหรือว่าเป็นคนที่น่าเข้าไปพูดคุยด้วยคนหนึ่งเพราะว่าเขาสร้างผลลัพธ์จากตัวเขาเองเนาะแล้วทำให้คนรอบข้างเห็นในสิ่งที่เขาเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะคะอันนี้คือเมื่อคนอื่นเห็นว่าคุณเติบโตขึ้นเขาอ่ะจะเข้ามาหาเราเองโดยที่เราไม่ต้อง ออกไปหาคนอื่นหรือไม่ต้องออกไปตามหานั่นเองนะคะ อย่างที่สองเมื่อพวกเขาเห็นว่าคุณสวยขึ้นหล่อขึ้น อันนี้ค่อนข้างจะชัดเจนครูบอกเลยว่าข้อสองเป็นผลลัพธ์ที่ค่อนข้างชัดเจนสมมุติว่า คุณเป็นคนที่เมื่อก่อนใครเห็นแล้วก็แบบต้องเบือนหน้าหนีก็คือหนึ่งอ่ะหน้าตาดูไม่ค่อยได้สองแต่งตัวไม่เข้าท่าดูแล้วแบบอืม ไม่เข้าตาไม่เตะตาไม่สะดุดตาเนาะเห็นแล้วเขาอยากมองข้ามอย่างเดียวแบบทำเหมือนเราเป็นอากาศธาตุแต่เมื่อไหร่ที่คุณใช้คำว่าสวยเด่นสะดุดตา คุณจะกลายเป็นที่ที่ใครก็อยากหันกลับมามองยกตัวอย่าง บางคนเราอาจจะไปเปลี่ยนเบ้าหน้าเราไม่ได้เปลี่ยนความสูงของร่างกายเราไม่ได้แต่สิ่งที่เราเปลี่ยนได้ก็คือ เปลี่ยนการแต่งตัว เปลี่ยนทรงผม เปลี่ยนลุคก็คือเราอาจจะเป็นคนที่ แต่งตัวธรรมดาธรรมดาเกินไปเราอาจจะ mix and match นะคะแฟชั่นนิดนึงให้สีสันมันดูสดใส นะคะสดใสมากขึ้นอันนี้ก็ใช้คำว่าช่วยปรับลุคทรงผมเมื่อก่อนเราอาจจะเป็นทรงผมที่ทรงผมยาวๆมัดๆไม่เป็นทรงไม่ เป็นคนไม่มีสไตล์อาจจะเปลี่ยนทรงผมกลายเป็นผมสั้นทรงเปรี้ยวๆหน่อยเห็นไหมคะแค่นี้ก็ดึงดูดสายตาคนอื่นได้แล้วนะ จากเมื่อก่อนไม่ดูแลผิวพรรณไม่แต่งหน้าใช่ไหมคะคุณก็เริ่มแบบ แต่งหน้าให้ดูดีขึ้นมาหน่อยอาจจะไม่เยอะอาจจะเป็นเบาๆสบายๆแต่ว่ามันทำให้คนที่เขาไม่เคยเห็นเราในลุคนี้เขาจะหันมามองนะคะเขาจะหันมามองเขาจะหันให้มาความสนใจโดยที่คุณไม่ต้องไปใช้คำว่าไม่ต้องไปตะโกนหรือไม่ต้องไปทำอะไรที่มันเสียงดังให้คนอื่นมองแต่ว่าแค่คุณเปลี่ยนให้ตัวเองดูดีขึ้น ดูสวยขึ้น ดูหล่อขึ้นคนอื่นก็จะมองเห็นเรามากขึ้นคนอื่นก็จะใช้คำว่า เราอาจจะไปสะดุดตาเขา โดยที่เราตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามแต่นะคะแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือคุณอาจจะไปสะดุดตาเขาทันทีนะคะเพราะว่าคนที่ไม่แต่งหน้าไม่แต่งตัว ทรงผมเดิมๆซ้ำๆพอวันหนึ่งเปลี่ยนนะคะลุคมันจะแปลกตาแล้วเขาจะรู้สึกว่าเอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นกับเธอเธอดูดีขึ้นนะ อะไรทำให้เธอถึงมาเปลี่ยนลุคขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะมันจะกลายเป็นที่สนใจทันทีแล้วก็ หมายว่าถ้าเกิดมีคนที่คุณอยากให้เขาสนใจอ่ะเขาก็จะเริ่มหันมามองคุณมากขึ้นนะว่าเอ้ยทำอะไรเธอแบบดูดีนะสะดุดตานะแล้วก็ดูแบบ สดใสมากขึ้นสดใสมากขึ้นนะคะอันนี้ก็จะทำให้เห็นว่าเมื่อคนเราดูดีมากขึ้นสวยมากขึ้นหล่อมากขึ้นคนอื่นเขาจะวิ่งเข้าหาคุณทันทีคุณจะเห็นว่าทำไม หลายๆอาชีพนะคะเขาถึงสนใจรูปร่างหน้าตาเพราะ รูปร่างหน้าตาเป็นจุดดึงดูดที่นำไปสู่รายได้ของเขานั่นเองไม่ว่าจะเป็นนักร้อง นักแสดงนายแบบนางแบบใช่ไหมคะหรือว่า คนขายออนไลน์พ่อค้าแม่ค้าน่ะ บางคนอาจจะไม่สวยหรอกแต่พอเขาแต่งตัวขึ้นมาแล้วเขาดูดีเขาขึ้นกล้องอย่างเงี้ยมันก็ทำให้คนที่เข้ามาดูเข้ามาฟังเขาก็สะดุดตาใช่ไหมคะแล้วยิ่งเป็นนักร้องนักแสดงก็คือผิวพรรณออร่าของเขาอะนะคะผิวพรรณรูปร่างหน้าตาเขาคือมันคือสินค้ามันคือแบรนด์ของเขานั่นเองเพราะฉะนั้นการสวยการหล่อมันก็ยอมรับปฏิเสธไม่ได้หรอกว่ามันดึงดูดผู้คนให้เข้าหาจริงๆ คุณเห็นไหมว่านักแสดงที่หน้าหน้าตาไม่ดีเนาะ ถึงหน้าตาไม่ดีเขาก็พยายามหาเอกลักษณ์ของตัวเองให้เป็นที่โดดเด่นนะคะ แต่บางคนก็คือความสามารถไม่ได้มีไม่ได้โดดเด่นหรอกก็ต้องเอาหน้าตา คือได้เปรียบเรื่องหน้าตาอันนี้ก็เป็นอีกเอกลักษณ์ของเขาของใครของมันแต่สิ่งที่ ที่ครูเห็นชัดๆก็คือหลายๆครั้งการเปลี่ยน การเปลี่ยนให้ตัวเองดูดีขึ้น ดูสวยขึ้นดูหล่อขึ้น ยอมรับเลยว่ามันเป็นที่ดึงดูดผู้คนจริงๆนะปัจจุบันนี้นะคะเพราะว่าการเห็นคนหน้าตาดีการเห็นคนแต่งตัวดีการเห็นคนบุคลิกดีนะคะ มันทำให้ ผู้ที่มองอ่ะผู้ที่มองเขาก็รู้สึกสบายตาสบายใจในการมองคนที่ถูกมองเองก็รู้สึกดีว่าเอ้ยเราก็มีประโยชน์นะเพราะถ้าเรา สวยหล่อคนอื่นมองเขาก็ยิ้มเขาก็มีความสุขกับรูปร่างของเราเห็นไหมคะมันก็ใช่ค่ะว่า มันได้ประโยชน์ทั้งคู่นั่นเองแล้วยิ่งเป็น อาชีพที่อยู่ในวงการบันเทิงเนาะสิ่งเหล่านี้มันก็คือแบรนด์สินค้านะคะยิ่งเราสุขภาพดีหน้าตาดีผิวพรรณดีมันก็หมายถึงรายได้ที่มันจะตามมาเห็นไหมคะอันนี้มันดึงดูดมันดึงดูดนะที่ว่าทำไมคนต้องสวยต้องหล่อต้องดูดีอย่างเงี้ย ไม่ใช่แค่ดารานักแสดงนะคะขนาดคนธรรมดาคนธรรมดาอย่างเรานี่แหละถ้าคุณ เอ่อเป็นที่สนใจนะคะเป็นที่สนใจมากๆคุณก็จะมีผลิตภัณฑ์ต่างๆมาให้คุณเป็นพรีเซนเตอร์ใช่ไหมคะเป็นคนที่ ไปเป็น ตัวแทนเนาะตัวแทนจำหน่ายหรือว่าไปเป็นคนที่ เป็นแบรนด์ของเขาอะเอาไปเป็นแบรนด์อะหรือพรีเซนเตอร์นั่นแหละนะคะก็จะเห็นมากมายเนาะไม่ว่าจะเป็น ขนาดแม่ค้าออนไลน์เห็นไหมแม่ค้าออนไลน์จากที่เขาไม่ได้เป็นดาราไม่ได้เป็นนักร้องนะแต่คนติดตามเยอะ นะคะแบรนด์สินค้าต่างๆก็อยากให้คนคนนี้ เอาสินค้าของเขาไปช่วยพูดช่วยขายหรือว่าช่วยเอามาใส่ให้คนเห็นเยอะๆหน่อยเพราะว่าเขาเป็นที่รู้จักของประชาชนหรือผู้คนเยอะๆนั่นเองนะคะ เช่นเดียวกันเช่นเดียวกันคุณก็สามารถเป็นได้นะสามารถเป็นได้ถ้าคุณอยากเป็นที่ดึงดูดของคนอื่นเราอาจจะไม่สวยไม่หล่อหรอกแต่พอแต่งตัวเข้าไปแต่งหน้าเข้าไปคุณก็ดูดีขึ้นมาได้ทันทีนะคะเพราะ สุภาษิตของไทยก็คือไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง อันนี้เป็นเรื่องจริงนะคะเป็นเรื่องจริงแต่การแต่งในแต่ละครั้งมันก็ต้องดูด้วยว่าการแต่งนั้นเนาะอืมมัน มันดีหรือไม่ดีบางครั้ง การแต่งเพื่อ อย่างอื่นมันก็อาจจะไม่ดีเหมือนกันแต่ถ้าเราแต่งเพื่อใช้คำว่า เพื่อทำมาหากิน เพื่อ ยังประโยชน์ อันนี้ก็ถือว่าผ่านนะคะผ่านเลยทันทีเนาะ อันนี้คุณจะเห็นว่าเมื่อคุณดูดีขึ้นสวยขึ้นนะคะ คุณก็จะกลายเป็นที่สนใจโดยธรรมชาติใช้คำว่าโดยธรรมชาติเพราะอะไรที่ดูดีดูสวยดูหล่อนะคะ คนน่ะชอบมองอยู่แล้วคนชอบมองอยู่แล้วนั่นเองเพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะคนจะวิ่งเข้าหาคุณอันนี้แค่สองข้อนะง่ายๆนะไม่ได้ทำอะไรมากเลยนะอยู่ที่คุณคนเดียวเลยนะไม่ได้ยุ่งกับคนอื่นแค่คุณเปลี่ยนตัวเอง คุณก็สามารถดึงดูดคนอื่นให้มาสนใจคุณหรือว่า ให้เขาเข้ามาหาดึงดูดเข้ามาหาเราแบบง่ายๆต่อไปเป็นข้อที่สามสุดท้ายนะคะ เมื่อคนเหล่านั้นเห็นว่าคุณมีความสุขที่สุด คุณมีความสุขมากมาก อันนี้สมมุติว่าสองข้อแรกคุณทำไม่ได้ทำไม่ได้เลยด้วยประการทั้งปวงไม่สามารถนะคะไม่สามารถแต่พอเจอข้อสามเอ๊ะ ข้อสามนี่เราสามารถนี่นะเพราะว่าเราเป็นคนอารมณ์ดี ใช่ไหมคะเป็นคนที่พัฒนาตัวเองในเรื่องของการดูแลอารมณ์ให้ตัวเองมีอารมณ์ดีในหนึ่งวันได้มากที่สุดเป็นคนที่สามารถบริหารอารมณ์เสียได้แบบสบายๆก็คือเมื่อไหร่ที่อารมณ์เสียเราจะเตือนตัวเองว่าอารมณ์เสียจะทำให้เราแก่ขึ้นนะจะทำให้เราป่วยเร็วนะไม่เอาฉันไม่อยากแก่เร็วฉันไม่อยากป่วยง่ายเพราะฉะนั้นอารมณ์เสียเข้ามาเราก็ต้องรีบออกไปอันเนี้ยคุณจะเห็นว่าคนที่สามารถจัดการอารมณ์เหล่านี้ได้ หรือแม้กระทั่งตัวคุณเองถ้าคุณรู้ว่าฉันเป็นคนที่อารมณ์ดีสุดๆในหนึ่งวัน ดูได้จากตัวคุณเองก็คือ คุณจะเป็นคนที่มีเรื่องให้กังวลใจน้อยน้อยในหนึ่งวันน้อยมากนะคะแม้มันจะมีเรื่องแต่คุณก็จะไม่ซีเรียสกับมันคุณจะไม่ค่อยกังวลกับมันไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเดี๋ยวแก้ไขแก้ได้แก้ได้ปัญหาทุกอย่างมันแก้ไขได้มันมีวิธีการมันมีเส้นทางของมันตอนนี้อาจจะคิดไม่ออกเดี๋ยวพักไว้ก่อนเดี๋ยวคิดออกแล้วค่อยมาแก้เห็นไหมคะคุณจะไม่เอามันมาเป็นปัญหาทันทีหลังจากนั้น แล้วก็เรื่องที่สำคัญต่อมาก็คือ คุณจะเป็นคนที่ยิ้มง่าย ยิ้มบ่อย อันนี้ต่อให้ไปพูดกับคนที่เขาอารมณ์ดี คนอารมณ์ดี เราอารมณ์ดี เขาอารมณ์ดี เวลาคุยกันคุณก็จะยิ้มง่าย อันนี้ก็เป็นปกติใช่ไหม แต่เมื่อไหร่ที่คุณอารมณ์ดี อีกคนหนึ่งอารมณ์ไม่ดี แต่คุณก็ยังรู้สึกว่า ก็ยังคุยกับคนนี้ได้ทั้งๆที่ คนนั้นน่ะ อาจจะพูดคำพูดที่ไม่ดี คำพูดที่อาจจะประชดประชัน หรือพูดแล้วทำให้รู้สึกว่าฟัง คนอื่นฟังแล้วต้องเสียใจ แต่คนยังรู้สึกว่า เฮ้ย เฉยๆ ก็ยังยิ้มได้ พูดคุยได้ปกติ ไม่ได้ซีเรียส ไม่ได้น้อยใจ ไม่ได้อะไรเลย อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คุณยิ้มได้ทุกสถานการณ์นะคะ ไม่ว่าสถานการณ์นั้นจะเป็นสถานการณ์ปกติ หรือสถานการณ์ไม่ปกติ คุณก็ยังสามารถ ยิ้มออกมาได้ อันเนี้ยคุณจะเห็นตัวคุณเองเลยว่า เอ้ย แบบนี้เราเป็นคนอารมณ์ดีนะ เมื่อคุณรู้สึกว่าตัวคุณเองเป็นแบบนี้ คนอื่นจะไม่รู้สึกเหรอคะ มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ขนาดตัวคุณยังรู้สึก คนอื่นเขารู้สึกและที่สำคัญเนาะ โดยเฉพาะเวลาคุณยิ้ม ตอนคุณยิ้มอ่ะ คุณไม่เห็นหน้าตาตอนตัวเองยิ้มหรอก แต่คุณรู้สึกแค่ว่าปากเรามันขยับมากขึ้นใช่ไหม มุมปากมันเพิ่มมากขึ้น แต่คนอื่นที่เขาเห็นเรายิ้ม เขารู้เลย เขามองเห็นด้วยลูกตาเขาอ่ะ แต่เราไม่เห็นตัวเอง นอกจากเราไปยืนอยู่หน้ากระจก หรืออยู่หน้ากล้องอย่างเงี้ย เราจะรู้ เออ เรายิ้มนะ เราหน้าตาสดใสนะ อารมณ์ดีนะ แต่คนอื่นเมื่อเห็นเราอารมณ์ดี เขาจะรับรู้ได้ทันทีว่า เฮ้ย ทำไมเธออารมณ์ดีได้ทั้งวัน ทำไมเธอยิ้มได้ทั้งวัน แล้วเวลาฉันไปคุยกับเธออะ เธอก็แบบคุยสบายๆ รู้สึก เขารู้สึกแฮปปี้ไปด้วย รู้สึกมี มีความสุขกับเราไปด้วย หรือว่าตอนที่เขาก่อนมาคุยกับเราก็อาจจะมีเรื่องกังวลใจ แต่พอได้มาคุยกับเราหรือว่ามานั่งใกล้ๆเราอ่ะ แล้วเขาเห็นเราอารมณ์ดี หรือว่าพอได้พูดคุยกับเรา แล้วเขารู้สึกว่าความคิดของเรามันดีจังเลย เวลาเขาให้คำแนะนำอะไรก็ตามแต่หรือว่าพูดเรื่องทั่วไปอ่ะที่เขาฟังแล้วเขารู้สึกว่า แค่ฟังเธอพูดอ่ะ ฉันก็ยังรู้สึกดีด้วยเลย ฉันรู้สึกอารมณ์ดี เมื่อเห็นเธอยิ้มหรือว่าได้ยินเธอให้คำแนะนำ แม้แต่แนะนำตัวฉันเอง หรือว่าแนะนำให้คนอื่นก็ตามแต่พอฟังความคิดของเธอแล้วฉันรู้สึกว่าเรื่องกังวลที่ฉันมีอ่ะ มัน มันค่อยๆคลาย คลายความกังวลรู้สึกดีขึ้น หรือว่าฟังฟังเธอให้คำปรึกษาคนอื่นแล้ว เราเกิดไอเดียหรือเห็นช่องทางแก้ไขปัญหาของตัวเองเฉยเลย ทั้งที่เราไม่ได้ไปถามเขานะ แต่ว่าฟังเธอพูด พูด ทำนองคล้ายๆกันปัญหาคล้ายๆกันกับของฉัน แต่ฟังเธอเสนอความคิดของเขาแล้ว เอ้ยรู้สึกดีจังเลย อย่างนี้เห็นไหมคะ พอเขาเห็นว่าคุณเป็นคนที่มีความสุข อย่างที่สุดอะมากๆ หรือเป็นคนที่อารมณ์ดีในหนึ่งวันอารมณ์ดีมากกว่าอารมณ์เสีย นานๆจะเห็นคุณอารมณ์เสียสักที คุณคิดว่าเขาจะอยากเข้ามาหาคุณไหม คุณคิดว่าเขาอยากจะรู้จักคุณไหม คุณคิดว่าเขาอยากจะเป็นคนที่ ใช่ว่าอยู่ใกล้คุณทุกๆวันไหม ใช่แล้วค่ะ อันนี้มันเป็นเรื่องง่ายๆ มันเป็นเรื่องง่ายๆที่ใครๆก็อยากมีคนอารมณ์ดีอยู่ใกล้ตัว อยากมีเพื่อนที่เป็นคนทัศนคติดี อยากเป็น อยากมีเพื่อนที่เป็นคนอารมณ์ดี เพราะ เรารู้ว่าเราอารมณ์ไม่ค่อยดีเหมือนเพื่อนเนาะ ถ้ามีเพื่อนแบบนี้ได้ เราจะรู้สึกดีมากๆ มีความสุขมากๆ ใช่ไหมคะ ถ้าเลือกได้ระหว่างเพื่อนอารมณ์ดีกับเพื่อนอารมณ์เสีย คุณอยากได้เพื่อนแบบไหนมาอยู่ใกล้ตัวเอาง่ายๆเนาะเอาง่ายๆถ้าเป็นครูครูก็อยากได้คนอารมณ์ดีแล้ว ถ้าเราเป็นคนนั้นล่ะ หมายถึงว่าถ้าเราคาดหวังให้คนอื่นเป็นคนอารมณ์ดีแต่ตรงกันข้าม ถ้าเราเอาความคาดหวังนั้นกลับมาใส่ที่ตัวเราโฟกัสที่ตัวเราว่าเอ๊ะถ้าฉันเป็นคนนั้นจะไม่ดีกว่าเหรอ ในเมื่อเราคาดหวังคนอื่นคนอื่นก็ยังมีอารมณ์ดีอารมณ์เสียแต่ถ้าเราเอาความคาดหวังมาโฟกัสที่เราว่า ฉันควรจะเป็นคนที่อารมณ์ดีทั้งวันจะไม่ดีกว่าเหรอเพราะ ถ้าเราอารมณ์ดีทั้งวันคนที่ได้ก็คือเรานี่นะเราอารมณ์ดีถูกไหมคะเราอารมณ์ดีก็คือเรามีความสุขทำอะไรมันก็ดีแน่นอนเพราะเรามีความสุขนี่นาถูกไหมไม่ว่าจะพูดกับคนอื่นแบบไหนเราก็พูดด้วยอารมณ์ดีนะคะเจอใครเราก็ยิ้มด้วยอารมณ์ดีนะคะทำงานเราก็ทำงานด้วยอารมณ์ดีๆเบาๆสบายๆเนาะงานเราจะออกมาดีไหมดีแน่นอนแล้วคนอื่นเห็นเรานะคะเขาเห็นเราเขาก็ต้องเหมือนที่เราอยากได้คนดีๆเข้ามาอยู่ใกล้ตัวคนอื่นเขาก็อยากได้คนดีๆแบบเราไปอยู่ใกล้ตัวเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละค่ะถ้าคุณเป็นคนที่ พยายามที่วิ่งเข้าหาคนอื่นครูบอกให้เปลี่ยนด้วยสามวิธีนี้แหละค่ะแล้วคนอื่นน่ะจะวิ่งเข้าหาคุณไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตามแต่ คุณจะมีคน ใช้คำว่า ให้ความสนใจ คน ให้ความสำคัญกับคุณเพิ่มมากขึ้นเพราะเขาเห็นคุณเป็นคนที่มีคุณค่าเป็นคนที่ควรจะมีไว้ในชีวิต นั่นแหละค่ะคนเหล่านั้นน่ะเขาจะเข้ามาหาคุณเอง นะคะเหมือนคำหนึ่งที่เขาบอกว่า อะไรที่ถูกกำหนดมาเพื่อคุณจริงๆนะคะย่อมจะมาหาคุณ หรือความหมายนึงก็คือเรื่องของกฎแรงดึงดูด คุณอยากได้คนแบบไหนเข้ามาในชีวิตคุณก็ต้องเป็นคนแบบนั้นก่อนยกตัวอย่างที่ครูยกไปสามข้อวันนี้นะคะนี่เดี๋ยวครูทวนให้ฟัง ถ้าคุณอยากมีคนแบบนี้ในชีวิตคุณก็ต้องเป็นก่อนหนึ่งก็คือคุณเป็นคนที่โตเติบโตขึ้นทุกวันไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้ชีวิตเรื่องของหน้าที่การงานนะคะอย่างที่สอง คุณต้องดูสวยขึ้นหล่อขึ้นดูดีขึ้น นะคะ ไม่จำเป็นต้องทำศัลยกรรมก็ได้เพียงแต่ว่าการแต่งตัวเราก็แต่งตัวให้มันดูดีมากขึ้นกว่าเดิมผมเผ้าปกติไม่หวีไม่จัดทรงก็จัดทรงนิดหน่อยให้ดูดีหน้า วันๆไม่แต่งนะคะเราก็อาจจะแต่งบ้างเบาๆสบายๆทาลิปมันบ้างอ่าวันไหนอากาศร้อนก็โปะแป้งนิดหน่อยให้หน้ามันไม่มันมากแค่นี้ก็ดูดีการแต่งตัวก็ เอาที่มันดูเข้ากับ อากาศบ้านเรา แต่ว่าให้มันดูทันสมัยนิดนึงนะคะรองเท้าแทนที่เราจะใส่รองเท้าแตะที่เป็นคีบๆหนีบๆนะคะก็อาจจะใส่เป็นรองเท้าที่มันเป็นแนวแฟชั่นมากขึ้นนิดนึงนะคะเป็นแตะแหละแต่มันจะมีแตะแบบ เขาเรียกว่าอะไร เป็นผ้าใบก็ได้ เป็นแตะเขาเรียกแตะอะไรนะมันไม่ใช่แตะที่เป็นรองเท้าคีบอะรองเท้าฟองน้ำอะแต่มันเป็นแตะแฟชั่นอันนี้ก็ดูดีได้นะดูดีได้ถ้าคุณยังชอบแบบแตะแต่เป็นแตะอัปเกรดหน่อยนึง <laughs> เป็นรองเท้าแตะที่มันอัปเกรดหน่อยนึงที่มันดูเป็นแฟชั่นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำแค่เนี้ย เราก็จะแบบใช้คำว่าเราก็จะดูดีเพียงแค่ ปรับเปลี่ยนลุคตัวเองนิดนึงเนาะการเปลี่ยนลุคมันง่ายมันไม่ได้ยากเนาะบางคนบอกว่าต้องลงทุนซื้อเสื้อผ้าใหม่ การที่เรามีไอเดียเนาะ เราจะได้ยินคำนี้บ่อยๆ mix and match ก็คือผสม ครูว่ามันก็ช่วยได้อีกอย่างหนึ่งเรื่องของบุคลิกภาพคุณเห็นไหมทำไมดารานักร้องนักแสดง เขาใส่เสื้อยืดสีขาวเหมือนเรากางเกงยีนธรรมดาเหมือนเรารองเท้าผ้าใบธรรมดาธรรมดาเนี่ยแต่ทำไมเขาดูแบบ <coughs> ดูดีมีออร่าดูแบบ high class จังเลยเราใส่เหมือนเขาเป๊ะเลยนะเสื้อยืดสีขาวกางเกงยีนรองเท้าผ้าใบแต่ทำไมเราดูธรรมดาธรรมดาเนาะ <laughs> เราดูบ้านๆทำไมเราดูบ้านๆเพราะอะไรคะสิ่งที่ต่างกันก็คือ บุคลิกภาพที่ครูบอกค่ะปรับลุคบางคนนะคะคุณต้องสังเกตดารานักแสดงสิ่งที่เขามีคือบุคลิกภาพไม่ว่าจะเป็นการนั่ง นะคะการยืน นะคะการแบบ เอ่อ เอาแค่การนั่งก่อนก็ได้การนั่งการนั่งนั่งยังไงเนาะ เอ่อเขาจะแบบอกผายไหล่ผึ่งนะคะนั่งหลังตรงนะคะนั่งหลังตรงยืดยืดยืดอย่างเงี้ยเวลาใส่เสื้อผ้าแล้วมันจะดูดีนะคะบุคลิกก็ดูดีแต่ถ้าเราใส่เหมือนเขาอ่ะแต่เรานั่งอย่างเงี้ยนั่งห่อห่อตัวเล็กๆนั่งหลังค่อมๆ <laughs> นั่งหลังค่อมๆหลังห่อห่อนะหลังไม่ตรงนะคะเนี่ยมันก็จะทำให้ดูแตกต่างใช้คำว่าแตกต่างเลยนะบุคลิกแตกต่าง ทั้งๆที่เสื้อผ้าเหมือนกันนะแต่ใช้คำว่าความมีออร่ามันต่างกันถ้าคุณลองปรับลุคการนั่งของคุณนะคะนั่งแบบ เขาเรียกว่านั่งเหมือนคนมั่นใจอ่ะนั่งแบบไหล่หลังตรงไหล่ตั้งนะคะ อ่าอกผายไหล่ผึ่งอ่ะหลังตรงอกตั้งบุคลิกคุณจะเปลี่ยนทันทีแม้เสื้อผ้าคุณจะเป็นเสื้อผ้าธรรมดาแต่คุณจะดูแบบมีออร่าวิ้งขึ้นมาทันทีสังเกตนะคะอย่างดารานักร้องเวลาเขาเดินเหมือนกันเขาเดินแบบไหน นะเวลาเขาเดินเขาจะเดินก้าวมีจังหวะจะโคลนนะคะเดิน ดูดูดีอ่ะดูดีคุณไปดูคุณไปสังเกตดูแล้วดูเราเดินเราจะเดินแบบไหน ดารานักแสดงเขาจะเดินแบบเขาจะมีการวางมือใส่กระเป๋าหรือว่า แกว่งแขนยังไง ก้าวขาแบบไหน แล้วหลังกับไหล่เขาต้องอยู่ยังไงใช่ไหมคะต้องอยู่ยังไงการมองการการมองขณะเดินอ่ะเขาต้องมองยังไง ทุกอย่างถูกจัดถูกเซตมาหมดเลยนะคะแต่เราคนธรรมดาเนี่ยเราอยากเดินดูดีเหมือนเขาแต่ดูเราเดินสิหลังห่อๆอย่างเงี้ยหดๆอย่างเงี้ย ก้าวขาเวลาเดินก็ลุกลิกลุกลิกลุกลิกก้มหน้าหาเศษเหรียญหรือว่ามอง อืมอย่างเงี้ย <laughs> มองเหมือนขโมยอ่ะมองแบบ <laughs> ใช่ไหมคะเออคุณลองไปปรับดูบุคลิกเหล่านี้มันช่วยให้เราดูดีขึ้นทันตานะคะแล้วยิ่งมันมาบวกกับการแต่งตัวของเราด้วยมันก็ยิ่งทำให้คุณแบบ ใช้คำว่าเป็นที่สะดุดตาสะดุดตาดูดี หลายครั้งหลายครั้งแล้วบางคนเขาแบบ พอแต่งตัวปรับลุคอย่างที่ครูว่าบางคนไปเดินห้าง ออร่ามันออกบางคนมาขอถ่ายรูปนึกว่าเป็นดารานะคะ <laughs> นึกว่าเป็นดารานึกว่าเป็นนักแสดงก็มีอันนี้ครูเจอที่ห้างที่ขอนแก่นนี่แหละครูยังแปลกใจว่าเอ๊ะคนนี้เราไม่คุ้นหน้าคุ้นตาแต่ทำไมคนไปขอถ่ายรูป คือ เขาแต่งตัวดูดีความสูงเขาได้ บุคลิกเขาดีแต่งตัวก็ธรรมดานี่แหละแต่ว่าออร่าเขาออกไงคะออร่าเขาออกเห็นไหมคนก็วิ่งเข้าหาไปขอถ่ายรูปไปนู่นนี่นั่นยังไม่รู้หรอกว่าเป็นใครแต่เดาไว้ก่อนว่าน่าจะใช่ ดารานักแสดงอาจจะยังไม่ดังแต่ว่าออร่าจับหมดเลยถ่ายรูปไว้ก่อนถ่ายรูปไว้ก่อนเดี๋ยวดังกว่านี้จะจะถ่ายไม่ได้แล้วเห็นไหมคะเนี่ยเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็มันเปลี่ยนคนธรรมดาหลายคนแล้วนะ ถ้าคุณไม่เชื่อคุณลองไปค้นดูในอินเทอร์เน็ตดูก็ได้หลายคนชีวิตเขาเปลี่ยนเพราะ สิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ละค่ะเพราะฉะนั้น ลองไปดูแล้วก็ง่ายที่สุดเรื่องของการมีความสุข แต่สามข้อนี้คุณอยากครูอยากให้คุณโฟกัสว่าสามข้อนี้ไม่ได้เปลี่ยนที่ใครนะคะ เปลี่ยนที่เราทั้งหมดเลย ง่ายไม่ง่าย ง่ายใช่ไหมเพราะอะไรที่เปลี่ยนอย่างอื่นนอกตัวเราอ่ะมันยาก แล้วมันก็ใช้ว่าบางครั้งก็ต้องเสียเงินด้วยนะ <laughs> อะไรที่อยู่นอกตัวเราไม่ว่าจะเป็นคนอื่นสิ่งอื่นถ้าเราไปเปลี่ยนเราอาจจะต้องเสียเงิน เสียใจเสียเซลล์เราด้วยแต่สามข้อที่ครูบอกเนี่ย เมื่อไหร่ที่คุณมีความสุขมากๆนะคะเมื่อไหร่ที่คุณดูดีมากขึ้นเมื่อไหร่ที่ หน้าที่การงานหรือชีวิตของคุณเจริญเติบโตมากขึ้น เปลี่ยนที่ตัวเราหมดเลยนะคะสิ่งเหล่านี้มันจะดึงดูดให้คนอื่นเข้ามาหาเรา งานที่ใช่เข้ามาหาเราคนที่ใช่เข้ามาหาเราสิ่งดีๆที่ใช่สำหรับเรามันก็จะเข้ามาหาเราด้วยนั่นเองเพียงแค่เราปรับแล้วก็เปลี่ยนที่เรากฎแรงดึงดูดนะคะถ้าคุณเชื่อ เปลี่ยนตัวคุณเองเล็กๆน้อยๆจากสิ่งที่ครูบอกวันนี้ไปแล้ว ลองพิสูจน์ผลลัพธ์ด้วยตัวคุณเองว่าชีวิตของคุณมันเปลี่ยนแปลงขึ้นไหมมันดีขึ้นไหมเห็นผลอย่างที่คุณบอกหรือเปล่านะคะ ฟัง แล้วทำทำแล้วพิสูจน์ผล อันนั้นถึงจะเป็นการฟังที่ได้ผลที่ถูกต้องเนาะ สำหรับวันนี้ครูเต่าขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแล้วก็สำหรับการเชิญแชร์แล้วก็แบ่งปันข้อมูลวันนี้ออกไปเนาะ เดือนนี้ยังมีโปรอยู่นะคะใครที่มีปัญหาหรือว่าอยากปรับเปลี่ยนทัศนคติตัวเองอยากปรับเปลี่ยน mindset หรือว่าอยากมีทัศนคติในเรื่องของ อาชีพใหม่ๆในโลกปัจจุบันนี้ก็สามารถ โทรเข้ามาปรึกษาโทรเข้ามานัดวันแล้วก็เวลา ว่างของคุณกับของครูให้ตรงกันก่อนเนาะ ได้แค่ชั่วโมงหนึ่งนะคะต่อคนเนาะ เบอร์ติดต่อก็คืออยู่ที่หน้าเพจนะคะก็สามารถโทรมานัดครูได้เฉพาะภายในเดือนเมษายนนี้เท่านั้น เหลือแค่สองสัปดาห์นะคะ เมษายนนี้เท่านั้นเดือนนี้เดือนเดียวเนาะที่ครูจะเป็นที่ปรึกษาให้คุณแบบ ใช่ว่า แบบฟรีๆนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเนาะ อันนี้ก็ยินดียินดีให้ คำแนะนำแล้วก็รับเป็นที่ปรึกษาให้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันครั้งหน้านะคะเดี๋ยวครูจะเอาเรื่องราวดีๆที่มันเป็นเชิงบวก ความคิดดีๆที่มันปรับเปลี่ยนได้ที่ตัวเราอันดับแรกเลยเนาะเอามาแชร์แล้วก็แบ่งปันดีนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนค่ะเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ